ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ช่างเดี่ยวได้เดินทางมาถึงซอยเศรษฐีเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ช่างเดี่ยวมี ภารกิจจะทำอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างเดี่ยวได้ตั้งไลฟ์สดเลยนะครับ ก็กราบสวัสดี ทางไลฟ์สดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อ๋อเนี่ยครับ พอดีช่างก่อสร้างวันนี้สงสัยหยุดครึ่งวันนะครับ ยังไม่เห็นมา แต่ผมมาเห็นแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะถามดู ว่าใครเป็นคน ปลูกเพื่ออะไรนะครับ นะครับปักหัวตะไคร้นะครับ เพื่อไม่ให้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับนี่เป็นบ้านแม่บ้าน พี่บ่าวหอมนะครับ ซึ่งช่างเดี่ยวก็ได้มาทำไฟทำอะไรเช็คไฟเช็คอะไรให้ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ส่งมอบให้พี่บ่าวหอมต่อไป ครับ นี่ก็บ้านคุณหมอนะครับ ซึ่งทำไฟเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ มานี่ก็เป็นบ้าน ป้าฮันนี่ไม่ซึ่งไม่อยู่ ป้านี่ไปกรุงเทพบ่ อ๋อป้านี่ไปกรุงเทพนะครับ นี่ครับ บ้านหลังใหม่
ขนของที่อยู่กรุงเทพมา
นะครับ บ้านหลังใหม่ของ ป้านี่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านหลังเก่าของป้านี่ครับ เนี่ยครับที่ ช่างเดี่ยวเดินทางมาก็เพราะเนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อสายไฟ ตรงนี้ออกนะครับ เนี่ย รื้อไฟตรงนี้ออก ซึ่ง ถ้าไม่รื้อออกมันก็จะ คนอื่นจะ ไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นบ้านเก่าของ พี่บ่าวหอมนะครับ ซึ่งก็ได้ย้ายไปอยู่นู่นนะครับ อยู่นู่น ย้ายไปอยู่นู่นนะครับ นะครับ ก็คงจะ ปล่อยให้ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นมารับ มา อยู่แทน ซึ่งเป็นใครจะเป็นคนรับผิดชอบไปนั้นก็เดี๋ยวค่อย มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสายไฟมันจะมานี่ ครับ ก็จะทำการปลดรื้อนะครับ ปลดรื้อเพื่อไม่ให้มี กระแสไฟฟ้า นี่ครับเป็นซอยลึกนะครับ ซึ่งเรายูทูบเบอร์ก็ ต่างเรียกกันว่าซอยเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ทางเข้าซอยเศรษฐีนะครับ
เดี๋ยว ทำมาหากินอย่างเดียวเลยนะนี่ เอาที่เจ้าสบายใจ
เคซี่เคซี่สิมาเป็นสองรองแม่บ่
ก็เฮ็ดหน้าที่บกพร่องแหม
เอาแม่ที่มอบหน้าที่ให้จังซี่
เนี่ยที่อย่างแน่
เคซี่กับพ่อพากันไปหาเงินแม่จะเป็นผู้บริหารเงินเอง
หาเงินทางไหนส่วนอย่างสิคะ
เอาแล้วแต่หาได้ทั้งใดก็เอา
โอ้ยหนูนะ
ได้ค่ะจัดไป
ค่อยขำ
ขาเจ้าจะล้มนะดีนะคอยดันไว้นะ
วันนี้เราจะไปหาเงินหาเห็ด สิไปหาเห็ดคุณละสิได้เงินถึงสิบ่คือดอกเขาป้าแล้วน่ะ
ไปหาเก็บเห็ดเนาะ
แม่หาเก็บเห็ด
พอดีมาเจอผู้เหมานะครับผู้เหมารายใหญ่ในซอยเศรษฐีนะครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปในซอยคุณ
ฮะ
ไม่ได้ทำงานเหรอครับวันนี้ครับ
ทำครับทำครับ แต่เราเป็นระดับหัวหน้าเราต้องสั่งครับ
ทำครับ อ๋อ อันนี้หัวหน้านะครับ
ครับ เราต้องสั่ง
อันนั้น ลูกน้อง
ขี้ข้าครับ
ขี้ข้า
เฮีย
ผมมีปัญหาผมผ่านมาเมื่อกี้ผมเจอใครไปปลูกตะไคร้ไว้นะครับ
ปักตะไคร้เหรอ
ปักตะไคร้นะครับ
แม่บ้านเบาหอมครับ <laughs> ยิ่งผักยิ่งปักยิ่งผ่าครับเขาเรียกยิ่งปักยิ่งผ่า
โอ้ยิ่งปักยิ่งผ่าเนาะเดี๋ยววันนี้จะมารื้อสายไฟ
ครับ
ให้ยายฮันนี่
อ๋อครับครับ
แล้วก็มาเนี่ยมางานเปิดเนี่ย จักโมงเพิ่นเปิดครับ
จ้าครับ
โอ้ย เอาเปิดกี่โมงก็ว่ากันไป
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับนี่
เมื่อวานเราก็อยู่ด้วยกันเนาะ เอา สวัสดีครับ ลุงดาบครับสวัสดีครับ โบเห็น นั่นก็ลุงดาบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
เอาผู้ใหญ่ผู้ใดมานี่
สวัสดีทุกท่าน
เฮาเลิกบ่ได้
ผมน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ถ้าใครกระด้างกระเดืองกับผมไฟไหม้นะครับ
เอามาสร้างหวา
นี่ก็คือปากซอยเศรษฐีนะครับ ซึ่งผมก็ได้มา ใกล้มาวางแผนจะวางเพลิงนะครับ
จะมาต่อเพลิง
โอ้มารื้อสายไฟครับลืม
มาต่อสายไฟหรือสายไฟ
นี่ครับ ทางนู้นก็ คนอัวนะครับ
แต่ว่าช่างไฟเนี่ยยังจับโทรศัพท์
รถคันนั้นก็ลดปัญหาที่มีปัญหากับผมนะครับ ก็คาดว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านหน้าบ้านผมเมื่อไหร่ก็รับ
จัดการมันเลยใช่ไหมพี่
โอ้ยกระจก คราวก่อนกระจกต่อไปก็ไม่รู้จะอะไรแล้วครับ เขาทำอะไรกันนะอนอัวขนาดทั้งนั้นนะ น้องเอ้ยเบิ่งนุผม ชีวิตเขาคือที่มีความสุขในย้อนเรื่องนี้เนาะ
เออ รถเยอะมาก
เอาหันมาทางนี้สวยๆงามๆนี่
ยังไม่ทันได้สายได้รถมา
นี่ครับ
มาทวงผัวคืน
ที่การใช้ก็มาเลย
เราไม่ซีเรียสนะคะ
ป๊าดสังพง
ไม่ซีเรียส
นั่งกับผู้ใดคืองามใช่ครับ
มีเอาไว้เมียเก่าคน
ไม่ได้อยาก
นี่
นี้นั้น
สังพง ผมขอถามนะครับระหว่างคนนี้กับคนนี้นี่เลือกใครครับ
ในใจอยากได้สอง
ฮะ
เออมาบอก
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ชัด
เอาใหม่สิ
ในใจอยากได้สอง
ป้า
ในสมองอยากได้จิ
เอ้ย นะครับ ข้างหลังก็คุณหนูนานะครับคนสวย น่ารัก
ไม่น่า
คนอะไรก็ไม่รู้สวยวันสวยคืน
เนี่ย
สวยตะพื้ตะพือ
ช่างไฟน่ะมาต่อที่กกอกไม่เสร็จสักที ไม่เคยเสร็จเลยมาต่อไฟ
โอ้ยหนูนาไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่แล้วผมก็ไม่ได้มาได้หนูนามาผมก็มาบ่อยแล
มาล้งหนูนาแล้วทีนี้
ว
มาโทษหนูซะงั้น
มาโทษหนูนาซะแล้ว
เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ